ได้มีโอกาสเข้าเฝ้า อยู่หลายครั้งได้รับแนวคิดนะได้รับมุมมอง ของชีวิต ประเด็นหนึ่งก็คือไม่ให้ยึดติดว่า จะต้องมาทำงานอะไรในประเทศไทยนะ พระองค์ท่านมีรับสั่งว่าขอให้เราเนี่ยทำตนให้เป็นประโยชน์ ไม่จำเป็นจะต้องมาทำงานราชการด้วยซ้ำไป ทำงานกับเอกชนก็ได้ไม่ต้องกลับประเทศไทยก็ได้ นะขอให้ทำงานให้เป็นประโยชน์กับมนุษยชาติก็พอแล้ว นะครับก็น่าภูมิใจแล้ว ประชุมก่อนผมจะเข้าทำงาน น่าจะเป็นวันที่
หลักคิดนี้ทำให้ศาสตราจารย์ดร.พูนพิภพ เกษมทรัพย์ในฐานะนักเรียนทุนอานันทมหิดลปี
7วันที่พระองค์ท่านเสด็จ
2527 แผนกเกษตรศาสตร์ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนจนสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกในมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียเดวิสประเทศสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำระดับโลกด้วยเวลาเพียง 5 ปีกลับมาตอบแทนคุณแผ่นดิน ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการนวัตกรรมพืชสวนภูมิภาคเอเชียมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ พระมหากรุณาธิคุณยังหาที่สุดมิได้ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรถือเป็นโอกาสอันสูงสุดและเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของชีวิตของนักศึกษารั้วมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ในฐานะนักเรียนทุนอานันทมหิดลแผนกเกษตรศาสตร์นำองค์ความรู้ด้านการเกษตรกลับมาพลิกฟื้นแผ่นดินเกิดไม่ว่าจะเป็นเรื่องพืชลดมลพิษทางอากาศสรีรวิทยาของพืชเช่นข้าวฝ้ายและยางพาราเป็นต้น
เป็นพระมหากรุณาธิคุณ ที่สุด นะครับไม่รู้จะเปรียบยังไง นะคือการที่เราได้รับพระราชทานทุนอานันทมหิดลก็คือเปลี่ยนชีวิตเป็นทุนที่เน้นในองค์ประกอบที่สำคัญที่สุดของการพัฒนาที่ยั่งยืนก็คือเริ่มต้นจากคน ให้คนมีคุณภาพ ให้คนที่มีคุณภาพนั้นเนี่ยมาสอนมากระจายความรู้มาสร้าง ทีมงานขึ้นต่อนะครับเพื่อที่จะได้พัฒนาคนรุ่นต่อๆไปการที่ได้ทุนไปเนี่ยทำให้ผมได้ไปอยู่ที่นั่น นะได้เรียนในสาขาที่ผมคิดว่ามีประโยชน์มาก ได้รับการ อบรมได้รับประสบการณ์ที่ดี
ในทุกปีนักเรียนทุนอานันทมหิดลจะได้รับพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานพระราชวโรกาสเข้าเฝ้าส่งรับสั่งกับนักเรียนทุนอย่างใกล้ชิดและเป็นกันเองนาน 3-4 ชั่วโมงและส่งรับสั่งถึงความห่วงใยต่อประสบนิกรชาวไทยอยากให้นักเรียนทุนนำความรู้มาช่วยพัฒนาประเทศชาติ ทุกวันนี้ดร.พูนพิภพยึดมั่นคำสอนสั่งและซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณต่อสายพระเนตรอันยาวไกลในการสร้างนักวิจัยนักวิชาการนำวิชาความรู้ทำประโยชน์และสืบสานพระราชปณิธานในการพัฒนาประเทศต่อไป